ใน ในวันนี้นะคะเราชาวกระบี่ นำคณะผู้ประกอบการนะคะประมาณ สามสิบสี่ รายเนี่ยเราก็มาพบปะกับผู้ประกอบการธุรกิจนำเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็จังหวัดภาคเหนือนะคะโดย ได้รับความอนุเคราะห์จากสายการบินบางกอกแอร์เวย์นะคะซึ่งก็เคยทำไอ้ตัวส่งเสริมการขายของของกระบี่อยู่แล้วนะคะเป็นแพ็กเกจพิเศษไอ้ตัวมีดีอยู่ดีนะคะทำให้นักท่องเที่ยวเชียงใหม่เนี่ยค่อนข้างสนใจกระบี่ทีนี้ในในครั้งนี้เราก็เลยนำผู้ประกอบการจำนวน สามสิบสี่ คนนะคะมาพบปะกับผู้ประกอบการในจังหวัดเชียงใหม่เพื่อตอกย้ำและก็เชิญชวนให้ให้ชาวภาคเหนือนะคะไม่ใช่เฉพาะเชียงใหม่เท่านั้นให้ไปเที่ยวที่กระบี่บ้านเรานะคะเพราะว่าจังหวัดกระบี่นั้นเรามีทะเลที่สวยมากแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของชาวภาคเหนือนะคะเพราะว่าเขาไม่มีทะเลมันแน่นอนว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยเขาต้องไปเที่ยวกระบี่เพราะฉะนั้นคิดว่าการมาครั้งนี้เนี่ยจากการพูดคุยกับบรรดาผู้ประกอบการที่มาจากจังหวัดกระบี่ก็ก็ได้รับความพอใจนะคะส่วนหนึ่งก็สามารถที่จะเจรจา แลกเปลี่ยนนะคะความแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นแลกเปลี่ยนการขายกันแล้วก็เชื่อว่าในอนาคตเนี่ยอย่างน้อยที่สุดก็คือ keep contact ไว้ละมีมีที่อยู่มีชื่อมีบริษัทอยู่แล้วก็สามารถติดต่อได้ในอนาคตค่ะ แน่นอนค่ะแน่นอนเพราะว่าเพราะว่าทุกวันนี้ถ้าเท่าที่ดูแล้วจากการที่บางกอกแอร์เวย์เนี่ยได้ทำตลาดมาระยะหนึ่งแล้วเนี่ยปรากฏว่าค่อนข้างได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากจากชาวเชียงใหม่นะคะเพราะฉะนั้นเชื่อว่าเมื่อพวกเราลุกขึ้นมาตอกย้ำในครั้งนี้แล้วเนี่ยอย่างน้อยที่สุดก็คือความตั้งใจแล้วก็ชาวเชียงใหม่ได้รู้จัก Product มากขึ้นหลากหลายมากขึ้นนะคะก็เป็นตัวเลือกก็สามารถที่จะตัดสินใจเดินทางได้ง่ายขึ้น